และถ้าเรายังทำอะไรเดิมๆอยู่แล้วหวังว่าชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะ ไม่มีทางค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราฟังทุกวัน สิ่งที่เราดูทุกวัน สิ่งที่เราทำทุกวัน มันคืออนาคตของเราข้างหน้า เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าโลกภายในของเรามีผลกับโลกภายนอกของเรา เมื่อใดที่เราไม่เปลี่ยนโลกภายในของเรา เราจะไม่มีทางแบบเปลี่ยนมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้ถ้าทุกคนแบบว่ายังไม่ได้แบบว่ารู้จักเกดมาก่อน คือเกดอะเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ คนใหม่ เปลี่ยนตัวเองใส่ทุกอย่างใส่โปรแกรมตัวเองจากคนที่นิสัยแย่ๆคิดลบ เกดเปลี่ยนมาเป็นคนคิดบวก แล้วชีวิตเกดก็ดีขึ้นค่ะทุกคน ความคิดเดิมๆ mindset อะค่ะ เราจะต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ สมมุติว่าเราอะอยู่ในครอบครัวที่แบบ ไม่ได้มีเนาะ ก็พ่อแม่เราอ่ะเขาก็รู้เท่าที่เขารู้แล้วเขาก็โปรแกรมให้เราใช่ไหม แต่เรารู้แล้วว่าเราสามารถเปลี่ยนกล้ามเนื้อตรงนั้นได้ เราสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ใส่ mindset ของคนรวยเข้าไปได้ ส่วนมากอ่ะคือเราไม่รู้ว่าชีวิตเราอ่ะมันมาจากความคิดของเราเนาะ เราไม่รู้ว่าทุกวันนี้สิ่งที่เรามีอยู่คือเราดึงดูดมาเองแต่วันนี้เรารู้แล้วเราก็ใส่อันใหม่เข้าไปค่ะ ใส่ความคิดที่เคยคิดว่าเงินมันหายากอ่ะ เราก็ใส่ใหม่ว่าเงินมันหาง่าย แล้วก็ทำความรู้สึกกับเงินใหม่ คือแบบสมมติว่าเราขาดแคลนเงินมานานๆนะทุกคน เราจะรู้สึกแย่กับเงินใช่ไหม ซึ่งมันจะไม่ทำให้เราแบบดึงดูดเงินได้เลย ฉะนั้นอ่ะเราจะต้องแบบทำสมาธิแล้วทำความรู้สึกกับเงินใหม่อะค่ะ รู้สึกซาบซึ้งกับเงิน ถึงมันจะไม่เยอะอะเราจะต้องรู้สึกซาบซึ้งบุญคุณกับเงิน ตั้งแต่ตอนนี้เลย ถึงจะมี10บาท 20 บาทก็ต้องซาบซึ้ง นั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราได้เพิ่มขึ้นนะคะทุกคน เท่านี้การที่เราเป็นคนคิดลบอะ ความคิดเราอะดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดใช่ไหม ถ้าเราคิดลบเราก็จะดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามา แต่ถ้าเราคิดบวกเราก็จะดึงดูดเรื่องบวกๆเข้ามา ง่ายไหม โคตรง่ายเลย ความกลัวนะคะทุกคน แบบเรากลัวนู่นกลัวเนี่ย ดึงเราลงไปอยู่ในคลื่นของความขาดแคลนนะคะ กลัวที่จะทำตรงนู้น กลัวตรงนี้ฟังข่าวเยอะไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย คือข่าวไม่เคยเอาเรื่องดีๆมาให้เราดูดีกว่า แต่ถ้าเราเอาข่าวเอาเรื่องดีๆมาให้ดูคนก็ไม่ดูถูกไหม ไม่รู้ทำไมคนอ่ะชอบดูอะไรที่มันลบๆเนาะ อะไรที่มันเป็นเรื่องดราม่าคนจะชอบไปใส่พลังงานตรงนั้น ซึ่งแบบ มันไม่ดีกับชีวิตเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องไปดูข่าวเยอะ เกดไม่เคยดูข่าวเลย เกดไม่ดู ไม่บ้านเกดไม่มีทีวี เกดไม่ดูเลย เพราะว่าสิ่งที่เกดเอาใส่เข้าไปในให้ตัวเองมีแต่หนังสือ มีแต่ช่องที่เกด follow ถ้าทุกคนเห็นใน follow นะ เกดจะ follow อะไรที่เป็น motivate หมดเลย เราแบบว่าวุ่นวายกับสิ่งไหน ชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เกดพูดถึงเรื่องความรักไปนะ รู้ไหมคะว่าการที่ว่ารักตัวเองมันสำคัญ มันไม่ใช่เกี่ยวแค่ว่าเรื่องรักเราจะมีแฟนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน การที่เรารักตัวเองเราจะรู้สึกดีกับตัวเอง พอเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ เพราะว่า อะไรก็ช่างที่เราพูดกับตัวเอง อะไรก็ช่างที่เราแบบว่ารู้สึกกับตัวเองอ่ะมันเป็นผลกับชีวิตรอบนอกของเราเนาะคนที่ชอบโทษคนอื่น ชอบโทษสิ่งแวดล้อมน่ะคือเขาไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองไงคะเขาก็เลยต้อง โทษคนอื่น โทษสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีว่าสิ่งนั้นมันทำให้ชีวิตฉันแย่ สิ่งนี้มันทำให้ชีวิตฉันแย่ แต่จริง ๆ แล้วชีวิตของเราอ่ะมันอยู่ที่เราค่ะ อยู่ที่สิ่งที่เราศึกษาทุกวัน สิ่งที่เราใส่เข้าไปทุกวัน การทำสมาธิทุกคน การทำสมาธิเนี่ยแบบมันมีประโยชน์กับชีวิตเรามาก เกดเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเกดไม่นั่งสมาธินะ ตอนหลังมาเกดเริ่มนั่งสมาธิแล้วทุกคน แต่เกดฝึกจากการโยคะก่อน เพราะว่าถ้าทุกคนเรียนรู้เรื่องสนามพลังงานเรื่องจิต นี่เราจะพูดถึง จักระตรงนี้คือดวงตาที่ 3 ใช่ไหมทุกคน ถ้าเราทำสมาธินะคะ แล้วการทำสมาธิเนี่ยมันจะไปเสริมพลังให้จักระใน 7 สีในร่างกายเนี่ยซึ่งเขามี ability ความสามารถต่างกันนะคะทุกคน จักระดวงตาที่ 3 เนี่ย เพราะถ้าเราแบบว่าไปเสริมน่ะเราจะทำให้เราเห็นภาพคมชัดขึ้นค่ะทุกคน คือภาพที่เหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะมีอนาคตแบบไหน เราต้องสร้างภาพขึ้นมาเนาะเราใส่ความรู้สึกเข้าไป แต่ถ้าจักระตรงนี้เราแข็งแรงนะคะทุกคน เราจะเห็นภาพคมชัดขึ้นค่ะ การมีสมาธิ เป็นการที่ ทำให้ชีวิตไปได้เร็วขึ้น ดึงดูดได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะว่ามันมีสมาธิไง มันไม่วอกแวก อย่างที่เกดเคยบอกว่าชีวิตเกดอะถือว่า ดีขึ้นเร็วมากกับคนที่เป็นหนี้เป็นสินติดลบเกือบฆ่าตัวตายนะ แล้ววันนี้เกดมาเช่าบ้านวีคละเดี๋ยวคิดซะว่า15,000เพราะว่าค่านู่นค่านี่เกดคือในเวลา 5 ปีคือตัวคนเดียวนะคะ คือเกดโฟกัสมาก ๆ อย่างที่เกดบอกว่าเกดไม่เล่นโซเชียลมีเดียเลย เกดไม่ดูชีวิตคนอื่นเลย เกดเอาชีวิตคนเดียว ไม่ดูข่าวไม่ดูอะไรเลยทุกคน เอาชีวิตตัวเอง ดูแต่ชีวิตตัวเอง <laughs> ออกกำลังกายทำงานโฟกัสอย่างเดียว แล้วเกดก็ดึงดูดเงินมาได้ง่ายมาก สมัยที่เกดแบบว่าศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดใหม่ๆเนาะเขาจะพูดว่าเงินมาง่ายๆเหมือนเราต้องโปรแกรม ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนะ คือเกดแบบเงินมันจะมาง่ายยังไงทุกคน มันจะลอยมาจากท้องฟ้าหรอ <laughs> อยู่ดีๆเงินมันจะเข้ามาในบัญชี แล้วเกดก็เช็คบัญชีตัวเองทุกวันนะว่า เฮ้ยเงินมันจะเข้ามาทุกวันแบบง่ายๆ มีคนหลงโอนเงินมาให้ไหมไม่ ทุกวันนี้เกดเข้าใจแล้ว วันนี้เกดอยู่คลื่นที่มันดึงดูดเงินได้ง่ายขึ้นอ่ะ คือบางเกดไปทำงานอ่ะ ก็คือลูกค้าแบบนวดเบามาก แล้วก็ได้เงินเยอะ แล้วลูกค้าจะให้ทิปตลอด วันนี้เกดนึกว่าตัวเองเนี่ยทำงานได้ชั่วโมงละ 5,000 บาทนะ คืออ๋อมันง่ายแบบนี้นี่เอง บางทีเขามีอีเวนต์น่ะให้เกดไปยืนน่ะ ได้นวดจริงๆ นวดคอบ่าไหล่อ่ะ30 นาที แต่เขาจ่ายเกดมา10,000อย่างเงี้ย เกดอ๋อนี่คือการอยู่คลื่นที่มันมั่งคั่งดึงดูดง่ายๆ มันเป็นแบบนี้เงินไม่ได้ลอยออกมาจากท้องฟ้า เมื่อเราฝึกใหม่ๆนะคะ เราจะต้องค่อยๆค่อยๆอะค่ะทุกคน เพราะว่า จิตใต้สำนึกเราต้องเชื่อด้วยเราลองเขียนเป้าหมายแล้วเอาที่ดึงดูดง่ายๆก่อนใส่ไปอ๋อเราสามารถดึงดูดได้อย่างลองดึงดูดที่จอดรถก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราเชื่อเราจะแบบมันจะต้องค่อยๆอ่ะเราจะข้ามกระโดดไม่ได้ว่ามันมีฉันเชื่อบางทีจิตใต้สำนึกไม่เชื่อไงพอเราไปอยู่ขึ้นเราเปลี่ยนคนใหม่นะ แบบว่าออร่าพลังงานที่เราปล่อยออกไปที่เป็นพลังลบอ่ะเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่เป็นคนบวกอ่ะพลังงานอ่ะคิดว่ามันเป็นสีเขียวที่มันแบบสบายสบายใครก็อยากอยู่ใกล้เรางานก็เข้ามาหาเราเพราะว่าสิ่งดีๆอ่ะมันอยู่ในคลื่นของความถี่ของความมั่งคั่งอ่ะมันจะเป็นคลื่นของความรักแล้วกันเนาะที่แบบ แบบมีการให้มีการหมุนเวียนของพลังงานคือการเราต้องให้ออกไปอะไรล่ะคะที่เราจะให้เราให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก้อนโตเราให้รอยยิ้มเราให้อยากทำสิ่งดีๆอ่ะเวลาวันหนึ่งที่เราออกจากตื่นขึ้นมาแล้วเราออกจากบ้านเราคิดว่าสมมติว่ามันมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราอยากจะทำสิ่งดีๆตลอดเวลาค่ะ อะไรที่เราให้ออกไปเราจะได้กลับมาค่ะเราปรับเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนได้ค่ะเกดเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลบมากๆเกดผลักทุกอย่างออกจากชีวิตเกดหมดเลยนะไม่ว่าความรักดีๆไม่ว่าเงินทองที่เคยเข้ามาในชีวิตเกดไม่เคยรักษาเงินไว้ได้เลยจนวันนี้ เกดรักษาเงินไม่ได้ทุกคนเกดเริ่มเก็บเงินได้จากแบบเก็บเงินไม่เป็นอ่ะคือถ้าเราเก็บเงินไม่เป็นคือจิตใต้สำนึกเราเป็นคนจนนะเราจิตใต้สำนึกเราไม่สามารถรักษาเงินไม่ได้เราก็จะแบบเคยเป็นไหมเงินมาแล้วก็ไปเอ้ามันไปไหนมันไปได้ยังไงเราจะต้องเริ่มค่อยๆแบบว่าสำนึกบุญคุณกับเงินเราเห็นเงินอยากเก็บเงินสร้างบัญชีขึ้นมาบัญชีนึงเก็บทีละนิดก็ได้ค่ะ10 บาท20 บาท5 บาทคือมันไม่มีจริงๆเอาบาทหนึ่งต่อเดือนสิต่ออาทิตย์สิลองค่อยๆฝึกให้เป็นคนเก็บเงินให้ได้ค่ะแล้วเราจะแบบค่อยๆเปลี่ยนตัวเองให้ไปอยู่ในคลื่นของความอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคนทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะเปลี่ยนเราก่อนแล้วสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังพัฒนาตัวเองนะคะเราทำได้